สวัสดีครับ พบกับคุณครู2นิวนะครับ ในหลักสูตรสาธิตคบนะครับ เล่ม1/3นะ คลิปนี้นะครับมาดูในหน้าที่122ลูก122นะครับ122ว่าอย่างไร122ว่าอย่างไรเอาไปดูเลยแล้วกันไม่เสียเวลานะเขาบอกว่าจากประโยคนี้ เขียนเป็นสมการได้อย่างไรนะครับขีดเส้นใต้คำว่า5เท่า ก็คือ5ใช่ไหม5เท่าก็คือ5 4จะแปลว่าอย่างอื่นได้ยังไง ของก็แปลว่าคูณ นะครับผลบวกถ้ามีคำว่าผลบวกแปลว่ามีวงเล็บลูก นี่ผลบวกแล้วมีวงเล็บแบบนี้ นี่คือคำว่า5เท่าของผลบวก นะครับ ผลบวกของใครครับผลบวกจำนวน1กับ17จำนวน1กับ17มีค่าเท่ากับ60จำนวน1จำนวน1ก็คือ x ครับ กับ17มีค่าเท่ากับ60ดูจากประโยคแล้วน่าจะตรงกับข้อไหน ข้อ2ครับถูกต้อง ตอบข้อ2นะ ต่อมาครับ หน้า122ข้อ4เขาถามว่าข้อไหน ต่อไปนี้นะครับอยากทราบว่ามีสมการกี่ข้อสมการต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนะครับต้องมีเครื่องหมายเลย นะครับ สมการต้องมีเครื่องหมาย เห็นไหมเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายเท่ากับ นี่ มีไหมมีมีไหมไม่มีมีไหมมีมีไหมไม่มีมีไหมไม่มี นะครับคำว่าเท่ากับไม่ได้ต้องมีคำว่าเครื่องเป็นเครื่องหมายนะครับ ตอบข้อไหนตอบข้อ2ครับ โอเคไหมฮะ ต่อมาครับข้อ5นะครับให้แก้สมการอันแรกก่อนลูก 11x บวก89แล้วได้ 94.5 นะครับ ย้ายข้าง89จากบวกย้ายมาทำอะไร จากบวกย้ายมาลบ4จากบวกย้ายมาลบ นะครับเสร็จแล้วลูกก็ลบเลขเลย 94.5 ลบไป89เหลือเท่าไหร่ เหลือ 5.5 ถ้าลบไม่ผิดนะ เอา11ไปหาร 5.5 ได้ 0.5 ครับเก็บไว้ก่อนค่า x เห็นไหมครับ ต่อไปมาดูค่า y 3y ลบ111เท่ากับ189นะครับย้ายไปบวกสิจ้าจะอยู่ทำไม 189บวก111ถ้าบวกเลขไม่ผิด9บวก1ได้10ใส่0ทด1 8บวก1ได้9ทด1เป็น2นี้ได้3คิดเลขออกมาได้ y 100โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม 2x บวก y นะครับ 2x x คือ 0.5 2x ก็คือ1แล้วก็บวกกับอีก y คือ100นะครับงั้นข้อนี้ก็ตอบหล่อๆไปเลยเท่าไหร่101จ้านะครับนี่คือหน้าที่122นะ122นะครับ โอเคโอเคต่อไปดูหน้า123ดูหน้า123นะครับตรงนี้ครูแบ็กเอาออกนะลูกนะ จดไม่ทันพอสไว้นะครับดูหน้า123ว่ายังไงอีกเนี่ย คำตอบของสมการข้อใดมีค่ามากกว่า18มากกว่า18นะลูก มาเช็คทีละอันข้อ1 165หาร x เท่ากับ92 x มีค่าเท่าไหร่นะครับ x มีค่าเท่าไหร่ก็ต้องเอา1656เนี่ย หาร92กลับไป ถึงจะรู้ x มีค่าเท่าไหร่ นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าลูกหารไม่ผิดนะครับใช้อำนาจแห่งแหวนนะครับ1656หารเท่าไหร่หาร92ได้18พอดี อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต่อมาครับข้อที่218คูณ x ได้3 3 3 x เท่าไหร่ x ก็เอา3 3 3หาร18นะครับ3 3 3หาร18นะครับเลขที่ออกครับ ได้ 18.5 โจทย์ถามว่าข้อไหนมากกว่า18ตอบเปรี้ยงเลยข้อ2ครับ นะครับ ต่อไปดูข้อ7ตรงนี้ผ่านนะ ดูข้อ7ครับข้อ7ว่าอย่างไรเอ่ย ปลิวมีเงินมากกว่าการ75ขีดเส้นใต้หน่อยปลิวมากกว่าการ75นี่เงื่อนไขที่1เงื่อนไขที่2คือการเนี่ยน้อยกว่าเป็ด วงกลมไว้หน่อยว่าคุณการเนี่ยน้อยกว่าเป็ด ทั้ง3คนรวมกัน560นะครับกำหนดให้การเป็น B สตาร์ทตรงนี้ครับ จู้ สตาร์ทตรงนี้ การ มีเงิน B รู้การรู้ใครถ้ารู้การก็จะต้องรู้ปลิวเพราะปลิวนี้มากกว่าการ รู้การก็ต้องรู้ปลิว ปลิวมากกว่าการอยู่75ก็แปลว่าปลิวคือ b บวก75การมีเงินน้อยกว่าเป็ด การน้อยกว่าเป็ด แปลว่าเป็ดรวยกว่า การเท่าไหร่ การน้อยกว่าเป็ด48เป็ดรวยกว่า48โจทย์ถามว่า3คนนี้บวกกันแล้วได้560ตรงกับสมการไหนตอบข้อ3ครับ นี่3คนนี้บวกกันได้560นี่ตรงกับข้อ3เป๊ะเลย นะครับส่วนถ้าถามว่า b มีค่าเท่าไหร่ก็ต้องไปแก้สมการเอานะ นี่คือในหน้าที่123นะครับ ต่อไปครับดูหน้า124อ่านนะจ๊ะ นะครับดูหน้า124ครับ124ว่าอย่างไรครับ เขาบอกว่า 2x ลบ y 2x ลบ7เท่ากับ y แล้ว 3x บวก9เนี่ยเท่าไหร่ อ๋อ ง่ายๆนิดเดียวลูก 2x ลบ7เท่ากับ y ใช่ไหม 3x บวก9เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์มันก็แปลกดีนะเนี่ย 2x ลบ7เท่ากับ y ใช่ไหม แสดงว่า โจทย์ถามว่า 3x บวก9เท่าไหร่ใช่ไหม ครูแป๊กก็ย้ายข้างไปก่อนเป็น 2x เท่ากับ y บวก7ทีนี้ครูแป๊กปรับใหม่นะตรงนี้ปรับเป็น 6x นะครับโดยการคูณ3เดี๋ยวครูจะบอกว่าปรับเพื่ออะไรเดี๋ยวลูกจะรู้นะครับ คูณ3เป็น 6x คูณ3ตรงนี้ก็เป็น 3y 7คูณ3เป็น21ตรงนี้ครูแป๊กเก็บไว้ก่อน 6x เท่ากับ 3y บวก21มาดูซิโจทย์ถามอะไรครับ โจทย์ถามว่า 3x บวก9เนี่ย มีค่าเท่าไหร่ 3x บวก9มีค่าเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ 3x บวก9เนี่ยมาจากอะไร มาจาก 6x ลบ 3x บวก9โอเคไหม เพราะว่า 3x เนี่ยครูแป๊กเปลี่ยนเป็น 6x ลบ 3x เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร เพื่อที่ครูแป๊กจะเอา 6x ตรงนี้มาใส่ ตรงนี้ 6x ครูแป๊กคือ 3y บวก21 3y บวก21นะครับ แล้วก็ นี่คือ 6x ใช่ไหมนี่ 6x ครูแป๊กคือชิ้นนี้ แล้วก็ลบ 3x แล้วก็บวก9นะครับ คิดเลขออกมา ได้อะไร ได้เป็น 3y ลบ 3x 21บวก9ได้30นะครับ โจทย์ข้อนี้ครูแป๊กว่ามันประหลาดนะเดี๋ยวนะ โจทย์ข้อนี้มันประหลาดนะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ 2x ลบ7เท่ากับ y แล้วค่าของ 3x บวก9เท่าไหร่ 2x เท่ากับ y บวก7ย้ายไปคูณ3ใช่ไหมเป็น 6x 3x บวก9 3x บวก9เท่ากับ 6x ลบ 3x บวก9เอานี้มาแทน ปึ๊บปึ๊บไม่มีช้อยอ่ะ เอายังไงดีนะ เอายังไงดีนะ เดี๋ยวข้อนี้ครูแป๊กขอเช็คก่อน ขอเช็คก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดในคลิปต่อไปนะครับ รอคลิปหน้าก่อน นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนเดี๋ยวมาพูดในคลิปต่อไปก่อนนะครับ อ่ะต่อมาครับมาดูข้อ26ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ขอเช็คก่อนนะครับมาดูข้อ26ก่อนไม่อยากให้มันเกิน10นาทีอ่ะเขาถามว่า 5x ลบ1มีค่าเท่าไหร่โดยกำหนดให้ 4x ลบ5เท่ากับ20ลูกก็ดึงตัวนี้มาครับ ดึงตัวนี้มานะครับ 4x ลบ5เท่ากับ20เอา4เข้าไปคูณในวงอะไร วงเล็บ เป็น 4x ลบ5 4 20เท่ากับ20นะครับย้าย20ลบไปบวกครับ ย้าย20ลบไปบวกบวกกันได้40บวกกันได้40 x เดียวเอา4ไปหารได้10 x เดียว4ไปหารได้10โจทย์ถามอะไรจ๊ะ โจทย์ถาม 5x ลบ1นะครับ x เป็น10 5x ก็50สิลูกลบไป1อีก นะครับก็ตอบ49นะครับตอบข้อ1นะครับโอเคจบคลิป30ครับเขียนด้วย จบคลิป30นะครับสวัสดีเดี๋ยวข้อข้างบนเข้าไปเช็คก่อนนะ